สวัสดีครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษาและมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาเริ่มกันที่มาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษา ซึ่งในที่นี้จะขอบรรยายถึงเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพครูนะครับ ซึ่งมาตรฐานวิชาชีพครูนี้ก็เป็นข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะ และคุณภาพที่พึงประสงค์ในการประกอบวิชาชีพครู ซึ่งครูจะต้องปฏิบัติตาม ซึ่งก็ประกอบไปด้วย 3 มาตรฐานนะครับ มาตรฐานแรกก็คือมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ มาตรฐานที่ 2 คือมาตรฐานด้านการปฏิบัติงาน และมาตรฐานที่ 3 คือมาตรฐานการปฏิบัติตน มาดูที่มาตรฐานแรกคือมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ อันนี้จำแนกได้เป็นมาตรฐานความรู้และมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพนะครับ มาตรฐานความรู้ก็เป็นข้อกำหนดเกี่ยวกับความรู้และประสบการณ์ขั้นต่ำที่จำเป็นสำหรับการประกอบวิชาชีพ ซึ่งมาตรฐานความรู้ประกอบไปด้วย 9 ข้อด้วยกัน ก็คือข้อที่ 1 ภาษาและเทคโนโลยีสำหรับครู ข้อ 2 การพัฒนาหลักสูตร ข้อ 3 การจัดการเรียนรู้ ข้อ 4 จิตวิทยาสำหรับครู ข้อ 5 การวัดและประเมินผลการศึกษา ข้อ 6 การบริหารจัดการในห้องเรียน ข้อ 7 การวิจัยทางการศึกษา ข้อ 8 นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษา และข้อ 9 ความเป็นครู อีกอันหนึ่งคือเรื่องของมาตรฐานประสบการณ์วิชาชีพ อันนี้เนี่ยคุณครูจะต้องผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาตามหลักสูตรปริญญาทางการศึกษาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 1 ปี และผ่านเกณฑ์การประเมินปฏิบัติการสอนตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่คณะกรรมการคุรุสภากำหนด ดังต่อไปนี้ 1 ก็คือการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียน และ 2 คือการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาในสาขาวิชาเฉพาะ มาตรฐานอันที่ 2 คือมาตรฐานการปฏิบัติงานครับ มาตรฐานการปฏิบัติงานก็เป็นข้อกำหนดเกี่ยวกับพฤติกรรมการทำงานที่มีคุณภาพ ซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพครูต้องปฏิบัติงานตามมาตรฐานการปฏิบัติงานจำนวน 12 ข้อดังต่อไปนี้ 1. ปฏิบัติกิจกรรมทางวิชาการเกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพครูอยู่เสมอ 2. ตัดสินใจปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดกับผู้เรียน 3. มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ 4. พัฒนาแผนการสอนให้สามารถปฏิบัติได้เกิดผลจริง 5. พัฒนาสื่อการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพอยู่เสมอ 6. จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผลถาวรที่เกิดแก่ผู้เรียน 7. รายงานผลการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนได้อย่างมีระบบ 8. ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน 9. ร่วมมือกับผู้อื่นในสถานศึกษาอย่างสร้างสรรค์ 10. ร่วมมือกับผู้อื่นในชุมชนอย่างสร้างสรรค์ 11. แสวงหาและใช้ข้อมูลข่าวสารในการพัฒนา 12. สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ มาตรฐานการปฏิบัติงานทั้ง 12 มาตรฐาน มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ มาตรฐานที่ 1 ปฏิบัติกิจกรรมทางวิชาการเกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพครูอยู่เสมอ หมายถึงการศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนาตนเอง การเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ และการเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการที่องค์การหรือหน่วยงาน หรือสมาคมจัดขึ้น เช่น การประชุม การอบรม การสัมมนา และการประชุมปฏิบัติการ ทั้งนี้ต้องมีผลงานหรือรายงานที่ปรากฏชัดเจน มาตรฐานที่ 2 ตัดสินใจปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดแก่ผู้เรียน อันนี้หมายถึง การเลือกอย่างชาญฉลาดด้วยความรักและความหวังดีต่อผู้เรียน ดังนั้นในการเลือกกิจกรรมการเรียนการสอนหรือกิจกรรมอื่นๆ คุณครูต้องคำนึงถึงประโยชน์ที่จะเกิดแก่ผู้เรียนเป็นหลัก มาตรฐานที่ 3 ครับ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ คำว่ามุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนหมายถึงการใช้ความพยายามอย่างเต็มความสามารถของคุณครู ที่จะให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ให้มากที่สุด ตามความถนัด ความสนใจ ความต้องการ โดยวิเคราะห์วินิจฉัยปัญหา ความต้องการที่แท้จริงของผู้เรียน ปรับเปลี่ยนวิธีการสอนที่จะให้ได้ผลดีกว่าเดิม รวมทั้งการส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆ ตามศักยภาพของผู้เรียนแต่ละคนอย่างเป็นระบบ มาตรฐานที่ 4 พัฒนาแผนการสอนให้สามารถปฏิบัติได้เกิดผลจริง อันนี้หมายถึงการเลือกใช้ ปรับปรุง หรือสร้างแผนการสอน บันทึกการสอน หรือเตรียมการสอนในลักษณะอื่นๆ ที่สามารถนำไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนบรรลุวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 5 ครับ การพัฒนาสื่อการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพอยู่เสมอ อันนี้หมายถึงการประดิษฐ์คิดค้นผลิตเลือกใช้ ปรับปรุง เครื่องมือ อุปกรณ์ เอกสาร สิ่งพิมพ์ เทคนิควิธีการต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนบรรลุจุดประสงค์ของการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 6 ครับ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผลถาวรที่เกิดแก่ผู้เรียน อันนี้หมายถึงการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จในการแสวงหาความรู้ตามสภาพความแตกต่างของบุคคลด้วยการปฏิบัติจริง และสรุปความรู้ทั้งหลายได้ด้วยตัวเอง ก่อให้เกิดค่านิยมและนิสัยในการปฏิบัติจนเป็นบุคลิกภาพถาวรติดตัวผู้เรียนตลอดไป มาตรฐานที่ 7 รายงานผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อย่างเป็นระบบ อันนี้หมายถึงการรายงานผลการพัฒนาผู้เรียนที่เกิดจากการปฏิบัติการเรียนการสอนให้ครอบคลุมสาเหตุ ปัจจัย และการดำเนินงานที่เกี่ยวข้อง โดยคุณครูจะต้องมีการรายงานการปฏิบัติงานให้มีรายละเอียดครอบคลุมดังต่อไปนี้ 1. ปัญหาความต้องการของผู้เรียนที่ต้องได้รับการพัฒนา และเป้าหมายของการพัฒนาผู้เรียน 2. เทคนิควิธีการหรือนวัตกรรมการเรียนการสอนที่นำมาใช้เพื่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน และขั้นตอนวิธีการใช้เทคนิควิธีการหรือนวัตกรรมนั้นๆ 3. ผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามวิธีการที่กำหนดให้เกิดกับผู้เรียน 4. ข้อเสนอแนะแนวทางใหม่ๆในการปรับปรุงและพัฒนาผู้เรียนให้ได้ผลดียิ่งขึ้น มาตรฐานที่ 8 ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน อันเนี้ยหมายถึงการแสดงออกการประพฤติและการปฏิบัติในด้านบุคลิกภาพทั่วไป การแต่งกาย กิริยาวาจา และจริยธรรมที่เหมาะสมกับความเป็นครูอย่างสม่ำเสมอ ที่ทำให้นักเรียนเห็นแล้วเนี่ยเกิดความเลื่อมใส ความศรัทธา และถือเป็นแบบอย่าง มาตรฐานที่ 9 ร่วมมือกับผู้อื่นในสถานศึกษาอย่างสร้างสรรค์ อันนี้หมายถึงการตระหนักถึงความสำคัญ รับฟังความคิดเห็น ยอมรับในความรู้ความสามารถ ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ของเพื่อนร่วมงานด้วยความเต็มใจ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของสถานศึกษา และร่วมกันรับผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆ มาตรฐานที่ 10 ครับ ร่วมมือกับผู้อื่นในชุมชนอย่างสร้างสรรค์ อันนี้หมายถึงการตระหนักถึงความสำคัญ รับฟังความคิดเห็น ยอมรับในความรู้ความสามารถของบุคคลอื่นในชุมชน และร่วมมือปฏิบัติงานเพื่อพัฒนางานของสถานศึกษา ให้ชุมชนและสถานศึกษามีการยอมรับซึ่งกันและกัน และปฏิบัติงานร่วมกันด้วยความเต็มใจ มาตรฐานที่ 11 ครับ แสวงหาและใช้ข้อมูลข่าวสารในการพัฒนา อันนี้หมายถึงการค้นหา สังเกต จดจำ และรวบรวมข้อมูลข่าวสารตามสถานการณ์ของสังคมในทุกด้าน โดยเฉพาะสารสนเทศเกี่ยวกับวิชาชีพครู ต้องสามารถวิเคราะห์ วิจารณ์อย่างมีเหตุผล และใช้ข้อมูลประกอบการแก้ปัญหา พัฒนาตนเอง พัฒนางาน และพัฒนาสังคมได้อย่างเหมาะสม มาตรฐานที่ 12 สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ อันนี้หมายถึงการสร้างกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการนำเอาปัญหา หรือความจำเป็นในการพัฒนาต่างๆที่เกิดขึ้นในการเรียน และการจัดกิจกรรมอื่นๆในโรงเรียน มากำหนดเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาของผู้เรียนอย่างถาวร คุณครูจึงต้องเป็นผู้มองมุมบวกในสถานการณ์ต่างๆ กล้าที่จะเผชิญปัญหาต่างๆ มีสติในการแก้ปัญหา มิได้ตอบสนองปัญหาต่างๆ ด้วยอารมณ์ หรือแง่มุมแบบตรงตัว ครูสามารถมองหักมุมในทุกๆโอกาส มองเห็นแนวทางที่นำไปสู่ผลความก้าวหน้าของผู้เรียนได้ มาตรฐานอันที่ 3 คือมาตรฐานการปฏิบัติตน มาตรฐานการปฏิบัติตนก็หมายถึงจรรยาบรรณของวิชาชีพที่กำหนดเป็นแบบแผนพฤติกรรม การปฏิบัติตนเพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ ให้เป็นที่เชื่อถือศรัทธาแก่ผู้รับบริการและสังคม ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ โดยจรรยาบรรณของวิชาชีพครู ครุสภาได้กำหนดไว้ 5 ประการ คือจรรยาบรรณต่อตนเอง จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ และจรรยาบรรณต่อสังคม มี 5 จรรยาบรรณ มี 9 ข้อดังต่อไปนี้ 1. จรรยาบรรณต่อตนเองมี 1 ข้อ ครูต้องมีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์ให้ทันต่อการพัฒนาทางวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม และการเมืองอยู่เสมอ 2. จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ มี 1 ข้อ คือ ครูต้องรักศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ 3. จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ อันนี้มี 5 ข้อ ข้อที่ 1 ครูต้องรัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่โดยเสมอหน้า อันที่ 2 ครูต้องส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ ทักษะ และนิสัยที่ถูกต้องดีงามแก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มความสามารถด้วยความบริสุทธิ์ใจ 3. ครูต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งกายวาจาและจิตใจ อันที่ 4 ครูต้องไม่กระทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อความเจริญทางกาย สติปัญญา จิตใจอารมณ์และสังคมของศิษย์และผู้รับบริการ และอันที่ 5 ครูต้องให้บริการด้วยความจริงใจและเสมอภาค โดยไม่เรียกรับหรือยอมรับผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ ข้อ 4 ครับ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพมี 1 ข้อ คือ ครูพึงช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์ โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ข้อ 5 จรรยาบรรณต่อสังคมมี 1 ข้อ คือ ครูพึงประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา สิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม และยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ครับที่ผ่านไปนั้นก็เป็นเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษา หรือเป็นมาตรฐานวิชาชีพครู ซึ่งก็ประกอบไปด้วยมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ มาตรฐานด้านการปฏิบัติงาน และก็มาตรฐานด้านการปฏิบัติตน ลำดับต่อไปจะนำเสนอถึงเรื่องของมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานของสพฐ.
มีจำนวน 5 ด้าน 15 มาตรฐาน 65 ตัวบ่งชี้ 5 ด้านที่ว่าเนี่ยประกอบไปด้วย 1 มาตรฐานด้านคุณภาพผู้เรียน 2 มาตรฐานด้านการจัดการศึกษา 3 มาตรฐานการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ 4 มาตรฐานอัตลักษณ์ของสถานศึกษา และ 5 มาตรฐานมาตรการส่งเสริม มาดูที่ด้านที่ 1 คือมาตรฐานด้านคุณภาพผู้เรียนมี 6 มาตรฐานนะครับ มาตรฐานที่ 1 ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดีและมีสุนทรียภาพ มาตรฐานที่ 2 ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มาตรฐานที่ 3 ผู้เรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รักการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 4 ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างมีสติ สมเหตุผล มาตรฐานที่ 5 ผู้เรียนมีความรู้และทักษะพื้นฐานที่จำเป็นตามหลักสูตร มาตรฐานที่ 6 ผู้เรียนมีทักษะในการทำงาน รักการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต อันนี้คือด้านที่ 1 ส่วนด้านที่ 2 มาตรฐานด้านการจัดการศึกษาก็มี 6 มาตรฐานเช่นเดียวกัน โดยมาตรฐานที่ 7 ครูปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล มาตรฐานที่ 8 ผู้บริหารปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล มาตรฐานที่ 9 คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครองชุมชน ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล
โดยคุณครูจะต้องนำข้อมูลนักเรียนเหล่านั้น
มาตรฐานที่ 10 สถานศึกษามีการจัดหลักสูตร
ไปใช้ในการช่วยเหลือหรือพัฒนาผู้เรียน ทั้งในด้านการเรียนรู้
กระบวนการเรียนรู้
และในเรื่องของการปรับพฤติกรรมเป็นรายบุคคล
และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน
มีการจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน
มาตรฐานที่ 11 สถานศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อม และการบริการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาเต็มศักยภาพ มาตรฐานที่ 12 สถานศึกษามีการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ด้านที่ 3 มาตรฐานการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้มี 1 มาตรฐานคือมาตรฐานที่ 13 สถานศึกษามีการสร้างส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ด้านที่ 4 มาตรฐานอัตลักษณ์ของสถานศึกษามี 1 มาตรฐาน คือมาตรฐานที่ 14 การพัฒนาสถานศึกษาให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ ปรัชญาและจุดเน้นที่กำหนดขึ้น ด้านที่ 5 มาตรฐานมาตรการส่งเสริมมี 1 มาตรฐาน คือมาตรฐานที่ 15 การจัดกิจกรรมตามนโยบายจุดเน้น แนวทางการปฏิรูปการศึกษาเพื่อพัฒนาและส่งเสริมสถานศึกษาให้ยกระดับคุณภาพสูงขึ้น จบการบรรยายเพียงเท่านี้ โชคดีในการสอบครับ ขอบคุณครับ